โอเค สวัสดีครับ พบกับพี่ซี MedSalmon เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาต่อกันนะ อยู่ใน TORCH Infection เหมือนเกิเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อเรื่อง Congenital herpes simplex virus infection นั่นเองนะครับ นะ ถามว่าอยู่ตรงไหนของ TORCH ก็คือตัว H นะครับ ตัวสุดท้ายนะ ก็คือเป็น herpes simplex virus นั่นเองนะ เชื้อเนี่ย ก็คือตามชื่อเลยก็คือ herpes simplex virus แต่ว่าเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มักจะเป็น type สอง นะครับ โอเค การ transmission นะครับ ก็คือแม่เนี่ยก็จะติดมาจากการที่ direct contact นั่นแหละกับ skin lesion จากคนอื่นเข้ามาอีกทีหนึ่งนะ แล้วพอแม่เป็นเนี่ย ก็อาจจะถ่ายทอดสู่ลูกได้ถ่ายทอดสู่ลูกได้ตอนตั้งครรภ์เนาะ ผ่านทางรกเนาะ แต่มันค่อนข้าง rare นะครับ คือเป็นส่วนน้อยนะ ประมาณไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันติดผ่านทางลูกได้จากแม่มาสู่ลูกได้ยังไงนะครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้วจะผ่านทางตอนคลอดนั่นเองนะครับ ก็คือ perinatal transmission ตอนที่คลอดนะ ก็คือตอน vaginal delivery เนี่ยแหละครับนะ เด็กก็คลอดผ่าน vaginal tract ของแม่ใช่ไหมครับ ก็จะติดณตอนนั้นนั่นเองนะครับ <coughs> อาการนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็น สาม แบบด้วยกันนะครับ ก็คืออย่างแรก skin eye mouth disease นะครับ หรือเขาจะย่อว่า เอส อี เอ็ม disease อย่างนี้นะครับนะ ก็จะมีลักษณะที่มี vesicular lesion เนาะก็เป็น group of vesicle on erythematous base นั่นแหละเหมือนเหมือน skin lesion ของพวก herpes ทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมี keratoconjunctivitis ได้นะครับนะและถ้าปล่อยไว้เนี่ยไม่ได้รับการรักษาเนี่ยจะนำไปสู่ทำให้เกิดเป็น cataract ทำให้เกิด chorioretinitis ได้นะครับนะส่วนถ้าไป ซี เอ็น เอส เขาจะเรียกเป็น ซี เอ็น เอส disease แล้วก็จะเป็น meningoencephalitis นั่นเองนะครับ เด็กก็จะมีอาการซึมอาการชักอะไรอย่างนี้ได้เหมือนเหมือนของเป็น meningoencephalitis ใช่ไหมล่ะครับนะแล้วก็สามารถเป็น disseminated disease ได้ก็เป็น clinical sepsis มีหลาย organ involvement ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะถ้าโจทย์จะออกสำหรับนสพนะครับสำหรับเรา NL เนี่ยเขามักจะต้องให้ลักษณะของ skin lesion มาร่วมด้วยนะ ถึงจะทำให้วินิจฉัยได้นะครับ การ investigation นะก็ทำ viral culture นะนะครับ แล้วก็พวก พี ซี อาร์ นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เน้นอะไรนะครับ การ treatment ก็ให้ ไอ วี acyclovir นั่นแหละนะครับ เหมือนเป็น viral นะไม่กี่ตัวนะที่มี specific treatment นะครับ ก็ต้องจำไว้หน่อยนะครับ แล้วก็การ prevention นะ อย่างที่บอกไปว่าการติดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับ ที่เราพูดมา สองสาม วันก่อนนี้ใช่ไหมพวก toxo พวก ซี เอ็ม วี พวกอะไรอีกนะซิฟิลิสพวกนั้นอ่ะมันติดผ่านทางรกผ่านทาง transplacental ระหว่างเด็กตั้งครรภ์ใช่ไหมครับ แต่ว่าอ่าเป็นส่วนใหญ่นะ แต่ว่าสำหรับ herpes simplex เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันติดผ่านทางตอนที่เราคลอดนะ ตอนที่คุณแม่คลอดแล้วผ่านทางเอ่ออ่า genital tract ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดแม่มี active genital herpes อยู่เนี่ยครับ เราก็แนะนำว่าควรที่จะทำการคลอดโดยผ่าคลอดเป็น cesarean delivery นะ เพื่อที่จะ prevent ตรงนี้นะครับ มันจะลดโอกาสการเกิดนะครับ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ลดได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ลองดูโจทย์กันเลย เด็ก newborn ห้าอายุห้าขวบเอ้ยห้าวันนะ มาด้วยเรื่องชักประมาณหนึ่งนาทีนะ มีมี blinking lip smacking jerking of hand and foot อ่ะเขาก็พยายามบรรยายลักษณะของอาการชักนั่นแหละ ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มี poor feeding นะ poor feeding แล้วก็ irritable lethargic ก็เด็กก็ซึมๆนะครับ ส่วนร่างกายมีไข้นะ แล้วก็ยังมี cluster of vesicular lesion with erythematous erythematous base นะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ herpes เลยใช่ไหมอ่าบริเวณใบหน้าและลำตัวนะทำ แอล พี ไปแล้วเจาะ แอล พี C ผล ซี เอส เอฟ เนี่ย white blood cell สูงนะครับ โปรตีนเป็นไงครับ โปรตีนก็สูงใช่ไหมเกิน สี่สิบใช่ไหมจำที่พี่บอกได้ไหมโปรตีนเกิน สี่สิบ นะครับ แล้วก็กลูโคสเนี่ยถ้ามีในเลือดควรเทียบในเลือด อันนี้เขาให้เทียบในเลือดมานะครับกลูโคสใน ซี เอส เอฟ ไม่ ห้าสิบแปดกลูโคสในเลือดนี่คือ บี เอส คือ blood sugar นะครับ แปดสิบ เนี่ยเห็นไหมก็แสดงว่า <coughs> น้ำตาลเป็นไงต่ำไหมก็คือไม่ต่ำนะ ปกติน้ำตาลต่ำไม่ต่ำเนี่ยก็คือเอามาหารกันนะ ถ้าต่ำเนี่ยมันก็จะน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับโอเคไหมอันนี้เขาให้ตัวเลขมามัน ห้าสิบแปด หาร แปดสิบอะยังไงก็มากกว่า ศูนย์จุดห้า แน่ๆนะครับ ดังนั้นแล้วก็ high high protein normal sugar นะครับ อย่างเงี้ยในเบื้องต้นเนี่ยสงสัยว่าเป็น viral จริงๆ ถ้าจะให้ดี white blood cell ควรจะให้ differential มาหน่อยว่าเป็น lymphocyte เด่นนะ จะได้จะได้สงสัยไปทาง viral ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่อันนี้ในเบื้องต้นเนี่ยจากผลกลูโคสเนี่ยก็พอตอบได้ว่าเป็น viral นะครับ บวกกับอ่าแล้วถามว่าเป็น viral ตัวไหนล่ะอ่ะปกติถ้าเป็นโปรไฟล์อย่างเงี้ยเป็น viral ก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็น viral ชนิดไหน แต่ไปประกอบกับ skin lesion ของโจทย์ข้อนี้ ดังนั้นก็เลยนึกถึงเป็น herpes นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น herpes encephalitis แล้วใช่ไหมครับ อืม ดังนั้นการทรีทเมนต์ก็ต้องตอบเป็น acyclovir นั่นเองข้อสี่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอ่า congenital herpes นะ โจทย์เนี่ยไม่สามารถที่จะออกพลิกแพลงได้มากหรอก พี่เชื่อว่าก็ต้องเล่นประเด็นที่ว่าเนี่ยแม่อาจจะ ต้องให้ประวัติแม่มามี genital herpes lesion อะไรเงี้ยแล้วเด็กคลอดมา เด็กอาจจะมีอาการอะไรต่างๆ แต่มันต้องมีลักษณะของผื่นอะไรพวกนั้นนะครับ ช่วยเรานะ แล้วก็ต้องรู้การแปลผล ซี เอส เอฟ ไปหน่อยนะครับ ว่าเป็นไวรัลหรือแบคทีเรียอะไรพวกนี้นะครับ น้องๆคนไหนที่จำไม่ได้นะ หรือว่ายังไม่เคยดูวิธีการแปลผล ซี เอส เอฟ เนี่ย น้องๆสามารถที่จะเข้าไปดูวิธีการแปลผลได้นะ พี่เคยทำคลิปไว้นะครับ ก็ search ในช่องเลยก็ได้นะครับว่าแปลผล ซี เอส เอฟ นะครับ พี่เคยทำคลิปไว้อยู่นะครับ โอเค แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็ต้องรู้ยาทรีทเมนต์ก็คือ ไอ วี acyclovir นั่นเอง เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่ง ซี เอส เอฟ ของ Herpes นะ เพิ่มเติม ซี เอส เอฟ ของ Herpes เนี่ย บางทีถ้ามี Red Blood Cell อะไรขึ้นมาเนี่ย ก็ช่วยได้นะนะครับ ก็เป็นอีก clue หนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ congenital herpes ถ้าน้องๆ คนไหนมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะหาเวลามาตอบให้นะครับ โอเค แล้วเราเจอกันใหม่ใน day ถัดไปนะครับ ก่อนจากกันไปนะ พี่ก็ขอโปรโมทคอร์สนิดนึงนะ ตอนนี้พี่มีคอร์สตะลุยโจทย์ NL สอง นะ Medicine แล้วก็ Pediatric นะครับ ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจก็คอมเมนต์ เอ้ย อ่า ทัก inbox เข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ